วันนี้นำเสนอเมนูผัดผักบุ้งนาจ้า เราเอากระเทียมไปสับกันเลย สับให้ละเอียดเลยนะทุกคน แล้วเราก็จะเอาพริกจินดาเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจ้า นี่หั่นลงไปเลยสักประมาณ 4-5 เม็ดจ้ะทุกคน นี่เราจะเอามาปรุงใส่ถาดเลยนะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ถาดแบบนี้เลยจ้า เราจะปรุงก่อนเลย ใส่ผงปรุงรสจ้า ตามด้วยน้ำตาลทราย กะปริมาณเอานะคะทุกคน ซอสฝาเขียวจ้า นี่ใส่ลงไปเลย ขาดไม่ได้คือน้ำมันหอยจ้ะทุกคน นี่พอเราปรุงเสร็จแล้วเราไปตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนแล้วเราไปผัดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เราไปผัดกันเลย คนๆให้น้ำมันกระทะร้อนๆก่อนนะคะ จนมีควันขึ้นเลยจ้า ผัดเสร็จแล้วเราไปจัดจานกันเลยจ้ะทุกคน นี่ผัดผักบุ้งเราน่ากินไหมคะ อร่อยมากจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวต้มก็ได้เลยนะทุกคน ไปกินผัดผักบุ้งด้วยกันเลยจ้า อร่อยมากๆเลย